ตอนนี้ผมอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์สปปลาวนะฮะและผมมาในงานมหกรรมหัตถกรรมฝีมือลาวครั้งที่ 24 ครับและตอนนี้ผมอยู่ที่ตำหนักผ้าไหมลาวโบราณนะครับซึ่งกิจกรรมครั้งนี้นะเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 26 ตุลาคมครับแล้วก็มีกิจกรรมอย่างนี้ทุกวันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการแห่พาขวัญผมได้ข่าวมาว่ามีวิทยากรมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องงานดองของคนลาวด้วยครับว่าเป็นแนวใดนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละภาคแต่ละส่วนของแต่ละแขวงเนี่ยงานดองก็จะไม่เหมือนกันนะ
สบายดี มาในຊຸດຊົນເຜົ່າເມີຍເດີ້ ເປັນຊຸດທີ່ວ່າຢູ່ໃນແຂວງບໍລິຄຳໄຊເປັນສ່ວນຫຼາຍ
ສະບາຍດີ ອັນນີ້ຊຸດທີ່ສວມໃສ່ເປັນຊຸດຂອງຊົນເຜົ່າໄຕດຳເດີ້
แล้วผมมาถึงอีกชนเผ่าหนึ่งนะฮะก็สวยงามมากเลยผมไม่แน่ใจใช่ภูไทยหรือเปล่าไม่ทราบว่าเป็นชนเผ่าอะไรครับ
โดยสบายดีเนาะ นี่ก็คือชนเผ่ามะกองเด้อ พวกเราทั้งสองคนได้รับหน้าที่เป็นคู่บ่าวสาวในการเดินขบวนในงานหัตถกรรมลาวในมื้อนี้
นี่คือคู่บ่าวสาวเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวนี่คือชุดสำหรับงานดองเลยแม่นบ่
โดยแม่น
อ๋อ
ໂດຍແມ່ນແລ້ວ ອັນນີ້ແມ່ນຊຸດສຳລັບງານດອງ ການແຕ່ງດອງ ຮີດຄອງປະເພນີຂອງລາວ ນັ້ນກໍຄືເປັນເຜົ່າມະກອງ ມາຈາກພາກກາງຂອງປະເທດລາວ
ส่วนหลายนี่อยู่ในแขวงไหนอะ
ຢູ່ສະຫວັນນະເຂດເຈົ້າ
อยู่สะหวันนะเขตอ่ะณเวทีแห่งนี้ณงานแสดงแห่งนี้นะครับก็จะเกิดขึ้นประมาณถึงวันอาทิตย์นะครับถ้าใครอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์เนี่ยแวะเข้ามาได้เลยนะครับณที่นี้นะมีด้วยกันหลายๆโซนด้วยกันถ้าเข้ามาทางด้านหน้าเนี่ยเราจะเห็นสินค้าของคนลาวหัตถกรรมของคนลาวนะเยอะแยะมากมายในแต่ละแขวงนะครับเดินเข้ามาอีกหน่อยนะตรงนี้ที่ผมยืนอยู่นี่เป็นตลาดลาวโบราณครับซึ่งแต่ละคนเราเห็นว่าแต่ละคนเนี่ยแต่งตัวลาวมานะฮะแต่งชุดลาวมานะครับหรือไม่ถ้าเกิดใครไม่มีชุดลาวนะครับก็สามารถเข้ามาเช่าเข้ามาแต่งตัวแล้วมาถ่ายรูปในตลอดทั้งงานเลยฮะทางด้านบูธถัดไปเนี่ยก็จะเป็นทางด้านสมาคมการท่องเที่ยวของสปปลาวนะครับคมธุรกิจ
ท่องเที่ยวแม่นแล้วเจ้า
การท่องเที่ยวลาว อ๋อเป็นท่องเที่ยวลาว
แม่นจะเป็นสมาคมที่รวมตัวกันบรรดาผู้ประกอบการท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวประมาณนั้นเจ้า
นี่คือในส่วนนี้ก็คือจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวทั้งหมดที่อยู่ในสปปลาวให้คนอื่นเข้ามา
เจ้า จริงๆแม่นละคอนเซปต์หั้นแม่นแนวนั้นแต่ว่าเพียงแต่ว่าตอนนี้หั้นพวกเราเริ่มเข้า High Season แล้วฉะนั้นจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ท่องเที่ยวอยู่ลาวยังมีหลายบ่อนแต่ว่ามามื้อนี้นี่ส่วนหลายสิเป็นแต่ตัวที่ว่าอยู่ใกล้ๆเวียงจันทน์เพราะมันสิเริ่มเข้า High Season แล้วจริงๆแล้วก็เชิญหลายๆภาคส่วนอยู่
อ๋อ อ่าฮะ
แต่ว่ามาจำนวนหนึ่งแต่ว่าส่วนใหญ่ที่มาหั้นก็แม่นส่วนใหญ่เป็นพวกไฮไลท์ทั้งหมดล่ะ
อ่าฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะรู้ข้อมูลในส่วนของการท่องเที่ยวเนี่ยมาที่นี่
แม่นลาวเที่ยวลาวตัวนั้นตอนพวกเรา create มาในระยะการแพร่ระบาดของพยาธิโควิดและซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ค่อนข้างดังแล
ลาวเที่ยวลาว้
วก็ถือว่าใช้หลังจากโควิดก็ใช้เลยเพื่อเป็นการโปรโมตคนลาวเที่ยวเมืองลาว
อ่าฮะ อ่าฮะครับก็จะเป็นแหล่งข้อมูลนะครับว่าถ้ามาที่สปปลาวแล้วเนี่ยจะไปเที่ยวที่ไหนบ้างแขวงไหนมีอะไรบ้าง
เจ้า
อีกฝั่งหนึ่งนะครับ สถานที่ตรงนี้ค่อนข้างใหญ่นะ ฝั่งนั้นก็จะเป็นอาหาร โซนอาหารครับ ซึ่งมีของมากมายเลยนะ ตอนเย็นๆเนี่ยก็มักที่จะมานั่งกินอาหารกันนะฮะครับ และผมมาในงานมหกรรมหัตถกรรมสีมือลาวครั้งที่ 24 นะครับ แล้วก็ตำหนักผ้าไหมลาวโบราณ สถานที่แห่งนี้อยู่ตรงข้ามแคมโขงนะฮะ ถ้าเกิดว่าผมหันหน้าเข้าแคมโขงนะ ทางด้านขวามือจะเป็นหอคำนะครับ ซ้ายมือจะเป็นโรงหมอมโหสถ โรงพยาบาลมโหสถนั่นเอง ด้านหลังจะเป็นหอพระแก้วครับ ณ เส้นนี้นะก็เป็นเส้นกลางนะครับ สามารถที่คุณเข้ามาจอดรถด้านหน้า และ ณ วันนี้นะครับจะเกิดงานขึ้นตั้งแต่วันที่ 22 ถึงวันที่ 26 ตุลาคมครับ มีทุกวันนะฮะ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มครับ เราเข้าไปดูนะครับ แต่ละโซนเป็นยังไงบ้างครับ เข้ามาในงานนะครับ เด่นมากๆเลยครับ ทางด้านขวามือเราเจอบูธแรกเลย นั่นคือธนาคารคำลาว LBB นั่นเอง สบายดี สวัสดีครับ ซุ้มสวยมากๆเลย เหมาะกับงานมากๆเลย
ใช่ครับ เนื่องจากว่าเป็นงานของ เขาเรียกว่าที่ลาวเรียกว่าสีมือหัตถกรรม ก็คือเป็นของชาวบ้านของลาว ก็จะมีหลายๆชนเผ่า หลายๆแขวง เพราะฉะนั้นแต่ละแขวงที่เข้ามาก็จะเป็นการที่โปรโมทสินค้าของตัวเอง และเราก็อยากเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ ก็เลยว่าธนาคารคำลาวก็เป็นผู้สนับสนุนหลักของงานนี้นะครับ ในครั้งนี้ครับ หัตถกรรมคือฝีมือของคนลาวก็ดี แต่เพียงแต่ว่าไม่มีเวทีให้เขาได้ ให้ตลาดได้รับรู้ว่าเขามีอะไรบ้างที่เขาซ่อนอยู่ เราก็เลยอยากให้ส่งเสริมเป็นงานนี้เป็นงานหนึ่งที่เป็นการส่งเสริมด้วย แล้วก็เป็นการที่ให้ทุกคนได้มาสัมผัสกับสินค้าที่เขาผลิตออกมาครับ
เข้ามาถึงเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าแต่ละคนเนี่ยเขาแต่งชุดลาวกันนะครับ แต่ละชนเผ่ามีกะมุ เผ่าม้ง มีเผ่าอะไรเต็มไปหมดเลย ซึ่งจะดีมากๆเลยถ้าเกิดคุณเข้ามานะ ถ้าเกิดไม่มีชุดลาวนะครับ เข้ามาข้างในก็มีชุดลาวให้เช่านะครับ แล้วก็ใส่มาแต่งสวยๆงามๆมาใช้ชีวิตเหมือนประมาณว่าลาวโบราณ แล้วคุณจะมีความรู้สึกว่าคุณจะหลงเสน่ห์ใน สปป. ลาวเลย อีกฝั่งหนึ่งผมเห็นเลยนี่จะเป็นผลิตภัณฑ์ของคนลาวนะ ผมเห็น โอ้ มีทั้งหลวงพระบาง มีทั้งกิมมุนะฮะ มีทั้งหลายแขวงเลย ลองเข้าไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง โอ้ย บูธนี้มาจากจำปาสักเด้อ ไม้แกะสลัก ผ้าฝ้าย ของชนเผ่าหยัง โตย โตย ตะโอย ตะโอย อันนี้ของชนเผ่าตะโอยเด้อ
คัดเอาเครื่องຈາກບ່ອນຕ່າງໆທີ່ເຮົາຄິດວ່າມີຄຸນນະພາບ ແລ້ວຢາກເປັນບ່ອນຈຳໜ່າຍ.
เข้ามาถึงนะห้องแรกเนี่ยก็จะเป็นในโซนของผ้าไหมนะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าฝ้ายแกะสลักไม้ แล้วก็เป็นโซนของผ้าไหมลาว ซึ่งเป็นผ้าซิ่นที่เป็นแพรไหม เป็นผ้าไหมม่อนนะ ผมเห็นว่ามาแต่ละแขวงแต่ละแขวงนะ แต่ละร้านที่เด็ดๆเลยนะ นี่คือสีมือลาวแท้ๆเลยนะ ไม่ใช่โรงงานเลยนะ โอ้ นี่อะไรเนี่ยครับ ช้างตัวนี้
ຊ້າງທີ່ສານຈາກໄມ້ໄຜ່
โดย
ໄມ້ໄຜ່ຊະນິດຕົວນັ້ນຫັ້ນແມ່ນເຂົາເຈົ້າເອົາຕິວມັນໄປສານຕຸ້ມໄກ່ຍາງໄກ່ ແລະຊິ້ນສ່ວນນີ້ເຂົາເຈົ້າໄປຈູດໄຟຖິ້ມ.
ໂອ້
ບໍ່ໄດ້ຖືກນຳໃຊ້.
ບໍ່ນຳໃຊ້.
ຄິດເສຍດາຍກ່ຽວກັບສິ່ງແວດລ້ອມ ກໍເລີຍວ່າຫາວິທີເພື່ອໃຫ້ເປັນຜະລິດຕະພັນ.
โอ้ ข้างในยังดูไม่ไหม้อยู่เลย ข้างในนี้เราก็มาผสมกัน
ອັນນ່າ ຊ້າງຕົວນີ້ຫັ້ນແມ່ນສານແຕ່ເດືອນ 3
ໂດຍ.
ກ່ອນເຂົ້າພັນສາ ເອົາ ຖືວ່າມາຈຳພັນສາຢູ່ຕຳໜັກນີ້ 3 ເດືອນ.
ໂດຍ.
ແລ້ວທຳອິດສານຈະເປັນສີຂາວ ເປັນຊ້າງເຜືອກ. ຜ່ານລະດູຝົນໄປແລ້ວ ເພິ່ນຈະເປັນຊ້າງດຳ.
งามเลย
ເພາະຊ້າງນີ້ແມ່ນສື່ສານເຖິງອັນນ່າ ປ່າໄມ້ ປ່າດົງພົງໄພ ໄມ້ໄຜ່ ແລະ ຫວາຍເນາະ. ຄືອັນຜືນີ້ແມ່ນສື່ສານເຖິງພະຍານາກທີ່ຢູ່ໜອງ ຢູ່ໜອງນ້ຳ ຢູ່ແຄມຂອງ.
ໂດຍ.
ເປັນອັນນ່າ ພືດກົກຫຍ້າທີ່ເກີດຈາກໜອງ.
ໂດຍ.
ກໍມີສອງຢ່າງທີ່ຂ້າພະເຈົ້າເຄົາລົບນັບຖື ມີພະຍານາກກັບຊ້າງ.
ພະຍານາກກັບຊ້າງ. โห นี่
ເລີຍເປັນງານຫັດຖະກຳ.
หัตถกรรมนี้ โห นี่แบบเอาธรรมชาติเนาะ เอามาสร้างให้กลายเป็นสิ่งของมีค่า
ເຈົ້າ.
แม้แต่เครื่องใช้เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างนี่
ເຈົ້າ.
มาจากสิ่งเดียวกันนั่นแหละ
ເຈົ້າ.
ที่คนที่อาจจะแบบไม่เห็นคุณค่าและทิ้งไว้แล้ว
ແມ່ນ ພູມປັນຍາທ້ອງຖິ່ນທີ່ວ່າຄົນລາວເຮົາຍັງມີຢູ່ ແລ້ວກໍຈະມີຫຼາຍກວ່ານີ້ໄດ້ ອັນນີ້ຍັງເອົາມາຕົກແຕ່ງເພື່ອໃຫ້ໜ້ອຍດຽວ ແຕ່ວ່າມື້ຕໍ່ໄປເຮົາຈະຂົນເຂົ້າມາຫຼາຍໆ ເອົາມາຂາຍ. ເຈົ້າ.
สิ่งที่เห็นอยู่นี้นะครับ ก็คือวิธีการของคนลาวนะครับ ที่ไม่ว่าจะเป็นต่างหู ไม่ว่าจะเป็นถักทอผ้าไหม หรือว่าผ้าฝ้ายนะครับ นี่คือแต่ละชนเผ่าจะแตกต่างกันครับ นี่คือนำมาเสนอนะครับ ว่าทั่ว สปป. ลาวเนี่ยก็จะมีวิธีการอย่างนี้แตกต่างกันไป ซึ่งอันนี้นี่มาจากเผ่าไหนนะครับ
ເຜົ່າໄທດຳ.
เผ่าไทดำ.
ເຈົ້າ ມາຈາກອັນເຜົ່າອາຂ່າ.
ເຜົ່າອາຂ່າ.
ໂດຍ.
ສ່ວນຫຼາຍอยู่ที่จัง อยู่แขวงไหน
ຢູ່ແຂວງຫຼວງນ້ຳທາ ເມືອງສິງ.
ເມືອງສິງ.
ຕິດກັບ ສປປ ຈີນ.
มาจากเผ่าแลนแตน
ແມ່ນ.
มาจากแขวงไหนฮะ
ແຂວງຫຼວງນ້ຳທາ.
แขวงหลวงน้ำทาคือกัน อ๋อ เนี่ยคือผลิตภัณฑ์ของแต่ละชนเผ่าเนี่ยก็จะแตกต่างกันนะ และนี่ก็คือวิธีการทำไหมม่อน สาวไหมออกมา สดๆ เลยคุณ เราจะเห็นแต่เพียงในรูปภาพเนาะ แต่อันนี้ก็คือเลี้ยงสดๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาตัวเลี้ยงนั่นแหละมา แล้วตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ สาวไหม
สาวไหม.
สาวไหม
ໂດຍ. ຫຼັງຈາກສາວເຮົາກໍຈະມາຂ່ວງ ຂ່ວງພາຍໃນເປັນໃນແບບນີ້. ຫຼັງຈາກເຮົາໄດ້ເປັນໃນເປັນປອຍແບບນີ້ ເຮົາກໍໄປຟອກ ໄປຟອກແລ້ວກໍຍ້ອມ ຍ້ອມສີ. ຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາກໍຈະມາຂຶ້ນເຄືອ ແລ້ວກໍສາມາດຕ່ຳໄດ້ເລີຍ.
ขึ้นมาเป็นแล้วก็ทอเป็นผืนได้
ໂດຍ.
โอ้โห วิธีการนี้ค่อนข้างยากนะ กว่าจะได้ผืนหนึ่ง กว่าจะได้สีอย่างนี้ค่อนข้างยากนะ กว่าจะเลี้ยงไหม เขาเอามาให้ดูแล้วตัวหม่อน ตัวหม่อนจริงๆ เป็นจั่งใด แล้วเสร็จเรียบร้อยก็คือเขาเจ้าก็จะผลิตออกมาเป็นตัวไหมห่อหุ้มนั่นแหละ เขาเรียกว่าลังเนาะ เนาะ ลัง เสร็จแล้วเอามาต้ม แล้วเพื่อที่จะเอาสาวไหมออกมา พอสาวไหมออกมาแล้วก็เอามาทำการเรียงต่อไหมเนาะ จนกระทั่งได้เป็นอันนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยต้องเอาไปฟอกก่อน
ຟອກກໍຄືວ່າຟອກອັນໃຫ້ກາວມັນອອກ ແຕ່ວ່າສີມັນກໍຈະເປັนสีเหลืองຄືເກົ່າ.
ฟอกให้กาวตัวที่เป็นน้ำลายของหม่อนเอาออก
ໂດຍ ໂດຍ.
แล้วเสร็จแล้วคือ
ໄປຍ້ອມ
แล้วไปย้อมต่อ เป็นย้อมสีน้ำเงิน สีแดง แล้วก็นี่คือสีธรรมชาติ เอามาย้อม เพื่อเป็นตัวนี้
ເຈົ້າ ແລ້ວຈັ່ງເອົາມາເຂັນໃສ່ເປັນມັດໝີ່ ມັດໝີ່ຈຶ່ງເປັນຕາມສິ້ນ.
เป็นของสิ้นนี้ โห
ที่เป็นสินค้าโอ
กว่าจะได้ผืนหนึ่งนะ
ອັນນີ້ເປັນມັດ ສຳເລັດ
ยาก นี่แค่เป็นแค่ผืนหนึ่งนะ ยังไม่ได้พูดถึงลายเด้อ ไม่ว่าจะเป็นลายนาค ลายชนเผ่าอย่างเนี่ย มันก็จะมีความยากความต่างกันอีก อันนั้นก็คือขึ้นอยู่กับว่าลายจะเป็นกี่เส้น กี่เส้น กี่เส้น ลายวิจิตรมากมายขนาดไหน บางผืนนี่เขาเจ้าใช้ทองคำ ใช้คำแซมเข้าไปด้วยซ้ำไป ตลอดงานนี่ฟรีนะครับ เข้ามาชมงานได้ฟรี แต่ถ้าเกิดทางด้านหอพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็มีค่าเข้าชมนะครับ แต่ถ้าเกิดหมดงานมหกรรมหัตถกรรมสีมือลาวนะครับ ถ้าหมดงานเรียบร้อยแล้วก็สามารถเข้ามาชมหอพิพิธภัณฑ์ด้านในนะครับ จะมีของล้ำค่ามากมายเหลือเกิน นั่นคือผ้าไหมลาวโบราณของแต่ละคนที่นำมาแสดงนะครับ มีอายุมากกว่า 300 ปีด้วยกัน และข้างในนั้นมีสินค้ามากมายนะครับ สามารถเข้าไปชมได้เลยนะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมของชาวต่างชาติครับ และ ณ ที่นี่จะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 22 ถึงวันที่ 26 ตุลาคมนะครับ มีกิจกรรมทุกวันเลยครับ และข้างในทางด้านขวามือของผมเนี่ยเป็นฝีมือของคนลาว หัตถกรรมของคนลาวนะครับ แล้วก็ทางด้านในเนี่ยก็จะเป็นตลาดลาวโบราณครับ ซึ่งมีกิจกรรมมากมายนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่าในแต่ละบูธเนี่ยมีอะไรบ้าง ปะ